สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ ปลาดุกผัดฉ่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล้างปลาดุกกันก่อนนะคะ ล้างน้ำเปล่าก่อนค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เกลือค่ะ การคลุกด้วยเกลือนะคะ ก็จะทำให้ เมือกนะคะ แล้วก็กลิ่นคาวนะคะ ออกไปค่ะ เดี๋ยวเราล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรานำไปแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่พริกไทยเม็ดลงไปตำค่ะ สูตรที่ทำวันนี้นะคะจะ เผ็ดนะคะ รสจัดค่ะ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็ลดพริกไทยกระเทียมลงได้ค่ะ พอตำจนละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ วันนี้นะคะเราใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ ผสมกับพริกขี้หนูค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่กระเทียมกับหอมแดงนะคะ ลงไปตำค่ะ เราก็จะตำจนทุกอย่างละเอียดดีนะคะ แล้วก็เข้ากันค่ะ เราก็ ตักใส่ชามได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่เตากันเลยค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่ น้ำมันลงไปในกระทะค่ะ เปิดเตาค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่ พริกหอมกระเทียมนะคะ ที่เราตำเอาไว้ลงไปค่ะ ผัดจนเขามีกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่ปลาดุกลงไปค่ะ ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็หาฝาหม้อมาปิดค่ะ อบเขาเอาไว้นะคะ ให้เขาสุกค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่าปลาของเรานะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านเขาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ จากนั้นก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เบาๆนะคะ เดี๋ยวปลาเละค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่กระชายค่ะ แล้วก็พริกไทยอ่อนลงไปค่ะ อย่างสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะก็คือ ใบโหระพานะคะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ พริก ชี้ฟ้าแดงนะคะ พอคลุกให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาได้ค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ แล้วก็ปรุงเพิ่มได้ค่ะ ค่ะสำหรับปลาดุกผัดฉ่าวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ